สวัสดีฮะ สวัสดีคนดูย้อนหลังแล้วก็สวัสดีคนดู ปัจจุบันอนาคตนะครับ อันนี้เป็น part ที่ 3 นะครับเราเริ่ม part ได้ตอนกลางคืนอีกแล้วนะครับ เปิดเกมมาก็นอนไง ว้าว ตกปลานี่ได้เป็นพันนะครับ เราไม่ต้องทำอะไรแล้วฮะ ไม่ต้องปลูกผักแล้ว เราเป็นชาวประมงดีกว่า โอเค Rich Farmer นะครับ ปลดล็อก achievement มัน rich ตรงไหนเนี่ย อ้าว ฝนตกวันแรก แล้วก็เราสะพานอะไร <laughs> สะพานที่เราทำไปนะครับ เสร็จแล้วนะฮะ โอเค เราไปสำรวจกันฮะ อรุณเบิกฟ้านกกาโบยบิน ออกหากินล่าเริงแจ่มใส โฟกัสยัง เอ้ย เก็บเกี่ยวแล้ว เก็บเกี่ยวได้แล้ว หว่านเมล็ดทีละ9เม็ดได้ แล้วก็สปริงเกอร์ อ๋อ มีสปริงเกอร์ด้วย อุปกรณ์แสนที่จะอำนวยความสะดวกในการ ทำการเกษตร เอาใจเย็นๆ ใจเย็นๆพ่อหนุ่ม ไก่2ตัวนะครับ ลูล่า เย่ ลูลู ตระกูลลูนะฮะ ตระกูลลู หาสมบัติในแอ่งน้ำก็มีเหรอ อันนี้มันต้องซ่อมด้วย ไม้ solid iron แท่งเหล็ก แล้วก็ fixable gas อันนี้ยังหาไม่เคยหาได้เลย ไม่มีสักอันในตัวนะครับ วันนี้มาเป็นเกษตรกรดีกว่าฮะ อันนี้เหมืองที่2แล้วครับ คุณสามารถสูบน้ำนะครับ สูบน้ำจาก แอ่งน้ำ เลคอะไรนะ สูบน้ำจากทะเลสาบได้นะ จนกว่าจะเต็มนะครับ อ๋อ บำบัดน้ำงี้เหรอ สวัสดีฮะ กิจการเป็นไงบ้างฮะ กิจการตอนนี้ กิจการการประมงของเรา ไปได้สวยกว่าแต่ก่อนนะครับ แล้วก็ทำได้ดีกว่าการปลูกพืช แต่ว่างานของเราเนี่ยยังไงก็ปลูกพืชเป็นหลักอยู่แล้วนะฮะ ขายปลาตัวละ600คิดดู <laughs> ปลาตัวละ600เนี่ยรวยเลยเนี่ย แล้วก็เอาเงินไปปลูกผักหมุนเวียนฮะ pepper อ๋อพริกสักอย่าง ใช่ อยากดูบ้าน อันนี้บ้านผมฮะ เข้าไปข้างในนะ อันนี้เป็นบ้านอัปเกรดครั้งที่1นะครับ คือสั่งซื้อบ้านปุ๊บ บ้านลงมาปั๊บเลยนะฮะ เสกบ้านด้วย <laughs> เสกบ้าน <laughs> บ้านพร้อม ใช่ มีห้องน้ำ มีห้องครัวนะครับ แล้วก็มีที่นอน จาก part แรกที่เป็นเต็นท์ใช่ไหม อ๋อ เดี๋ยวสตรอเบอรี่เราต้องใส่ตู้เย็นนะ ไข่ก็ด้วย และเมนูเราวันนี้เราจะนำเสนอเมนูที่มีชื่อว่านะ สลัดมันนะครับ สลัดให้มันมันเลยครับ <laughs> สลัดเอามันนะครับ สลัดมันนี่แหละฮะ ส่วนผสมก็คือเอามันฝรั่งกับแตงกวานะครับผม มายำใส่รวมกันภายใน 15 นาทีคุณก็จะได้ <laughs> นี่ไง โปเตโต้สลัด นี่ไงสลัดมัน <laughs> นี่แหละ เราไม่ผลเมนูนี้ฮะ ไข่บินนะครับ ไฟเอก คนละไฟ <laughs> พอแล้ว <laughs> เล่นมุกอะไรเนี่ย Olive General Store ร้านขายของชำ วันนี้เราจะมาซื้อผัก เมล็ดผักกันนะฮะ หัวละก็ไม่ใช่ถูกๆ เราจะได้แปลงหัวหอมให้มันดูดี แต่วันนี้เรามีเรื่องใหม่ เรื่องที่จะทำนะ วันนี้ก็คือ ไปคุยกับชาวเมืองให้มันเจอหน้ากันครบกันซะก่อนนะ อันนี้ขอ9มันเหมือนกันนะฮะ อันนี้ก็ขอ9 มันไม่ดีกว่า ใจเย็นๆ โอเค ไปปลูกก่อนแล้วกันฮะ โอ้ย ต้นไม้ มองอะไรไม่เห็นเลย อ่ะ ผมว่าไม่ได้แปลง <laughs> ที่สวยๆแล้วฮะ เดี๋ยว yes เดี๋ยวถางต้นไม้แถวนี้ก่อนนะฮะ มันจะเป็นพื้นที่สำคัญที่เราจะใช้เพาะปลูก แต่ว่าต้นเล็กเนี่ยสับไม่ได้นะ ก็ต้องรอมันโตกันก่อนฮะ เอ้ย ได้เฉย ไปก่อน โอ้โห ต้น <laughs> หล่นทับ เว้นไว้เลยก็ได้ฮะ ไม่เป็นไรเนาะ โอเค สำเร็จเรียบร้อยนะ แล้วเราดอกไม้ไปให้ชาวบ้านนะครับ 1 2 3 เห็นว่าเราขาด ไม่กี่คนเองฮะ แต่ว่าแบรนด์นี่น่ารักสุดแล้วนะ ที่ เป็นอะไรนะ เป็นลูกสาวของจอห์นสันแล้วก็ซาลี่ มิกกี้นี่เป็นน้องสาว แล้วก็ทำงานอยู่ที่ร้านบิสโต้ ร้านอาหารฮะ เลนะ เลนะนี่ก็ สวย <laughs> อันนี้เหมือนตัวละครในซีรีส์เกาหลีเลยฮะ เกาหลีเนี่ย เหลืออีก1 2 3 4 5 6 6คนเลยเหรอ อันนี้เป็นบ้านของมาคอสนะครับ เอ้า เผลอไปให้ของเขา Gracias really that's really very nice of you ขอบคุณมาก นายคิดว่านักท่องเที่ยวนี่ นายคิดไหมว่าเขาจะชอบในการตกปลาน่ะ นั่นสินะ ก็มีบ้างอะนะครับ วันนี้ก็มาคอส just nature as a ตราบใดที่ยังมองเห็นธรรมชาติอยู่ ฉันเชื่อว่า เราก็ยังจะสามารถพัฒนามันได้ต่อไป แปลถูกหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยไอ้หนูทำได้ ถ้ามีนักท่องเที่ยวมากกว่านี้นะ แล้วบ้านเราก็คงจะดูดี บ้านเราก็จะมีรายได้มากกว่านี้อยู่นะ นี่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  เพิ่งเคยเจอเลยแล้วอ่ะ นายดูเหมือนคนที่ เพิ่งมาใช่ไหม ในเมืองโอเลียฟเนี่ย เธอชื่อว่าโฮกะใช่ไหม นายกก็บอกฉันแล้วล่ะ เกี่ยวกับเรื่องของนายน่ะ ฉันน่ะลอล่านะ ฉันเป็นไกด์ของเมืองนี้เอง ถ้ามีคำถามเกี่ยวกับเมืองนี้นะ ถามฉันได้เลยนะ อันนี้น่ารักนะ ผมชอบสุดแล้วนะครับ Nice เนี่ย น่ารักปะล่ะ ที่มือมีดอกไม้ hand over ไปเลย ผมให้คุณฮะ โอ้ thanks ฉันชอบมันนะ เพิ่มเข้ามา1คนแล้วฮะ แล้วไปโซนฝั่ง ไล่จากฝั่งขวามือนะครับ แล้วก็อันนี้ ที่เราหาที่เราถ่ายรูปให้เขานะครับ ก็เลยมี structure มาได้ นี่ไง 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 แต่คนนี้อ่ะ ผมอยากรู้ว่าเขาทำอะไร Appraisal หมายถึงอะไรฮะ ประเมินค่า อ๋อ ประเมินสิ ประเมินค่า อ๋อ สมมติ ถ้าเราหาสมบัติมาได้ เอามาประเมินค่าที่ร้านนี้เนาะ ขึ้นไปเหนืออีกก็จะเป็น Ranger Station นะครับ แต่ยังไม่รู้ว่ามีใครอยู่นะ เมืองนี้เป็นเมืองท่องเที่ยวนะฮะ มีเทพธิดาหรือเปล่าก็ไม่รู้ ที่ศาลเนี่ยมีพลังงานศักดิ์สิทธิ์อยู่นะ ที่ตรงนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ หมอปลาอย่าเพิ่งเข้ามา สวัสดีฮะสวัสดีฮะ อิโอริ เซชันเอ็ดไลท์ ไลท์ซอนนี่ถ้าเกี่ยวกับเมืองนี้นะก็ อยู่ไปเดี๋ยวก็รู้เรื่องเกี่ยวกับมันเองนะครับพอเขาขอมาที่เทศบาลนะครับผมเพื่อรับของนะแล้วก็มาดู quest หน่อย เอาละฮะถึงเวลาสแปมของเราแล้ว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เยี่ยมมาก เขาต้องการ ปลาเหลืองนะฮะ หาให้ไม่ได้หรอกครับคงจะต้องไปละหว่านเมล็ดอีกแล้วมั้งเนี่ย Leaf Seed Spring Summer อ๋อปลูกได้ถึง3ฤดูเลยฮะ เดี๋ยวเราไปลองดู เอา ไปจกทับเฉยเลย เขาให้มาเท่าไหร่9อันอ่ะ ไปลงเหมืองกันดีไหมฮะวันนี้ ไปลงเหมืองใหม่กันหน่อยฮะ เก็บเคลียร์ของก่อนครับ ตอนนี้ก็3 ทุ่มเนาะ ยังมีนะอาหารไก่ยังมีใช่ไหมฮะ พรุ่งนี้ค่อยซื้อใหม่นะครับ เหลืออีก3อัน อันนี้มันต้องการ ไม้น่าจะใกล้ได้แล้วครับเหลือแค่เหล็กกับ หญ้าเท่านั้นฮะ เราลองดูครับเผื่อจะได้ เอาหาของไปทำสปริงเกอร์ ฟาร์มเราจะได้ว่างๆ ถ่ายไม่ได้เลย กำไม่ทัน อ๋อมันเขินกล้อง สวัสดีฮะน้อง เอ๊ะนี่ ดูท่าจะเหนื่อยนะ ใช้ค้อนไม้ไปทุบหินเนี่ย แต่ว่าหัวค้อนมันก็ไม่ใช่ไม้หรอกมั้ง เออนั่นแหละ ตกใจหมด มีหินก้อนใหม่แล้วลองทุบดู1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ได้ silver ore มาครับ มาแล้วจะเป็น silver เบิร์ดซัมนี่ครับ ใช่จิงจกเขาก็บอกว่าจุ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  Take it Take this อดีตตูมตูม โอเค โอเค เดี๋ยวไว้แถวๆนี้ก่อนแล้วกันเนาะ เซ็ต คงจะไม่ขวางทางตัวเองหรอกมั้ง 2 3 4 5 ไม่ได้ตกปลาเลยอ่ะ หมดรวย อดรวยเนี่ยวันนี้ พรุ่งนี้ดีกว่าฮะ เดี๋ยวมันจะหมดเวลาซะก่อน ดูพยากรณ์อากาศวันพรุ่งนี้ฮะ เอาล่ะทุกคน เรามาดูพยากรณ์อากาศวันพรุ่งนี้กันเถอะ ดูเหมือนว่านะฮะ ในวันที่9เนี้ยจะเป็นวันที่พระอาทิตย์ส่องแสงจ้าเหลือเกิน แล้วก็วันที่10จะฝนจะตกนะฮะ มันก็ค่อนข้างน่าเบื่อแหละ แล้วก็วันที่11ก็เป็นอากาศดีนะ วันที่พรุ่งแสดงว่าพรุ่งนี้ก็ฝนตก เอ้ยไม่ใช่ พรุ่งนี้อากาศดีครับ เพราะว่าวันนี้วันที่10แล้วฮะ มันนับยังไงอะ พรุ่งนี้ฝนตกหรือเปล่า <laughs> 11 อากาศดีฮะ มันนับ9 10 11 ใช่ไหม พรุ่งนี้อากาศดีครับผม 3,000 3,200 ครับ เย่อ้าวเชอร์แมน สวัสดีฮะ สวัสดี มอไซค์ผมเป็นไงบ้างฮะ เนี่ยนะ ขอโทษที่มาแบบกระทันหันแล้วนะ เอาล่ะ mayor อ๋อ นายก พอดีว่านายกขอให้ฉันมาเจอนายนะ ก็ถึงวันนี้จะฝนตกก็เถอะ ดูเหมือนว่า เนี่ย ถ้านายต้องการถังน้ำแล้วก็ฉันเอามาให้นะ เพราะว่าฝนตกใช่ไหม บ้านนายจะรั่ว <laughs> หลังคาบ้านนายจะรั่วอย่างนี้เหรอ เดี๋ยวฉันเอาให้ เอาอะไรให้ครับเนี่ย นี่ฮะ เอาถังน้ำมาให้ครับ โอเคนะ เอาแล้วมอไซค์ผมล่ะพี่ เขาเป็นช่างซ่อมรถนะครับ เอาอยู่ดีๆก็แปลงร่าง Good morning โฮกะ โอ้ อรุณสวัสดิ์ ขอโทษที่มาตั้งแต่เช้านะ วันนี้ก็2คนแล้ว วันนี้มาคุยเรื่อง อ๋อ วันนี้มีร้านมาเปิดใหม่นะ แสดงนายไม่ใช่หน้าใหม่ของเมืองนี้แล้ว เพราะมีคนใหม่กว่านี้มาแล้ว เอาล่ะ ก็ค่อยไปดูในเมืองก็แล้วกันนะ เป็นช็อปที่เกี่ยวกับเสื้อผ้าแหละ ก็ไปเยี่ยมชมเขาได้นะ อย่าลืมไปทำ quest ด้วยล่ะ เราได้ bucket มาแล้วฮะ หนุ่มผมทองจีบนะฮะ น่าสนใจไหมเนี่ย เก็บเกี่ยวครับ เราจะเก็บส่วนหนึ่งไว้ทำอาหารนะครับ แล้วก็ดอกไม้นี่ก็เก็บได้แล้วนะ จริงๆอะไม่อยากจะเก็บดอกไม้แล้ว อยากจะปล่อยไว้เงี้ย สวยดีเนาะ มันเอาไปวางเหมือนเดิมไม่ได้แล้วนะครับ ผมว่าดอกไม้นี่น่าจะแพงกว่านะอันละ66แบ่งขึ้นมาก่อน เดี๋ยวเอาไปแจกชาวบ้าน เอาไปจีบชาวบ้านหน่อยนะ เกมนี้เห็นว่ามีระบบแต่งงานแล้วก็หย่าได้แล้วก็ไปแต่งใหม่ได้ด้วยนะครับ โคตรล้ำ โคตรล้ำนำสมัย นี่ไง เรามีปัญหากับแอ่งน้ำตรงนี้ฮะ เนี่ย ทีแรกว่าจะปลูก ตรงกลางนี่แหละฮะ แค่นี้ก็ต้องใช้ถังน้ำเลยเหรอ อ๋อ ได้โคลนมาด้วย น่าจะเอาไปทำปุ๋ยได้นะครับเนี่ย เราก็มาดูแลไก่นะครับ ลูลา แล้วก็ลูลู เป็นไงบ้างลูก ไข่ละลูก ไข่ละลูก ไข่อยู่ไหน ไม่มีไข่เลยอะ อารมณ์ไม่ดีอะ มีใบกัญชาไหมฮะ <laughs> ภาคนี้ไม่แน่ใจฮะ แต่ภาคเก่านี้ผมแน่ใจเลยนะ Relax Tea เอาใส่ในหม้อนะ ทุกคนจะมีความสุข เราจะไปดูช็อปใหม่กันเถอะฮะ ไอเดี๋ยว เอาของไปใส่ตู้เย็นก่อน ทำไมไข่เข้ากระเป๋าเราเลยล่ะ อ๋อ ลืม โอเค ครับ แต่ถ้าภาคอะ Back to Nature นี้ผมมั่นใจเลยว่า มันจะมีสิ่งนั้นอยู่นะใบกัญชานั่นเอง นอร์แมน ร้านของพ่อใหญ่เกาะนอร์แมน เขาขายพวกผักเลยนะ ถ้าไหนเราขาดของนี่เรามาซื้อกับเขาได้นะ ขายของเหมือนกับที่ของที่เราขายเลย <laughs> ขายของเหมือนกับของที่เราขายเนี่ยร้านนี้ อันนี้น่าจะร้านใหม่ ไม่ดิ อันนี้ร้านอาหารครับ rito มาคุยกับน้องแปล สวัสดีค่ะ พวกเรานะมีทะเลแล้วก็มีป่า เนี่ยเมืองของเรานี่มันเป็นเมืองที่ครบครันเลยก็ว่าได้ ฉันก็ไปเที่ยวเล่นกับน้องหลินนะ แล้วก็ที่ร้านน้องหลินนี่มีดอกไม้มากมายเลยแหละนะครับ น้องหลินนะครับ นะ แต่ว่าที่มือมีดอกไม้ ที่ใจมีรักจริง Present for me ให้ฉันเหรอ เอาถ้าไม่อยากได้เอาคืนมา สวัสดีครับ จีบได้ไหมครับคนนี้ มิสกินะครับ ขายอะไรบ้างครับเนี่ย Hello เอากดผิด เราจะมีเมนูสลัดซุป ของคาวของหวานแล้วก็ ของเครื่องดื่มนะ เอากดผิดอีกแล้ว เรามีน้ำโยเกิร์ตมันช่วยอะไรฮะ สักอันหนึ่งเนี่ย เอ้ยนั่งกินงี้เท่ เท่มาก มันถ้านั่งจิบกาแฟในร้านนี้มันจะเท่กว่านี้อีกนะครับ พอแล้วดูดชิวจาน <laughs> ดูดน้ำโยเกิร์ตคือแบบ ดูดผ่านหลอดเลยนะประเด็นน่ะ ดูซิร้านยังมี ข้าวแกงกะหรี่แล้วก็ออมเล็ตนะฮะ ส่วนเมนูซุปนั่นแหละ มีซุปมันฝรั่งฮะ แล้วก็ สลัดมันนะครับสลัดมันของหวานก็จะมีพุดดิ้งแล้วก็มันอีกแล้วนะครับ มันหวานนะครับมันหวาน มันหวานมากนะ <laughs> ดูด นี่อยากมานั่งกินข้างนอกตรงนี้ฮะอยากได้บรรยากาศนะ เมล็ดดอกไม้นะฮะ ไม่แพงเนาะ ซื้อไปเทียเก้าเลยฮะไปปลูกแล้วก็เอาไปแจก ชาวบ้านนี่แหละ นี่งานหลักของเราเนาะสีย้อมเหรอฮะ อ๋อไปสามารถย้อมสีเฟอร์นิเจอร์บ้านเราได้นะน่าสนใจครับอ๋ออันนี้ทำช่อดอกไม้นะถ้ามันครบ bundle แล้วมันก็จะ ซื้อหัวใจได้ น้ำหอมด้วยเลย เดี๋ยวนี่คืออะไรอ่ะ ผมต้องมี food essence แล้วก็ดูที่เฟอร์นิเจอร์กันหน่อยอันเดียวเลย800หมดแล้วครับเงินไม่เอาแล้วพอแล้วแต่น้องหลินอยู่ไหนเนี่ยสวัสดีครับ เอามาให้ thank you I like ฉันชอบมันนะ แค่นี้เหรอ เฮ้ยฉันคิดว่า เมืองโอลิฟเนี่ยมันก็ใหญ่มันใหญ่ขึ้นได้อีกนะ แต่มันก็ใหญ่ขึ้นทีละนิดทีละนิดแหละ เห็นว่ามีร้านใหม่นะครับเนี่ยจะมาดูร้านใหม่อยู่ตรงไหนครับเนี่ย อันนี้อะไร อันนี้ร้านพี่เชียร์เมียนะพี่สุดหล่อของเรา นี่ไงนี่ เหมือนจะไปออกแต่ถ้าพูดออกไปมันคงจะมั่วไปแล้ว หนทางเป็นยังไงบ้างอะนะ เป็นไงบ้างไอ้หนุ่มไปดูที่อบต.กันหน่อยฮะ มาหาที่โต๊ะนายก คุยหน้าโต๊ะไม่ได้ <laughs> ทำไมเห็นแต่หัว กำลังมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเลย เราพูดแค่นี้แหละฮะ คุยยาวๆเนี่ยไปได้เท่านี้แหละเราถ่ายตุนได้นะครับแต่ว่ามันจะบริจาคได้ไหม ต้องดูก่อนตุนได้ไหมอ๋อตุนไม่ได้เลย น่าเสียดายนะครับไหนล่ะร้านใหม่อยู่ไหนอะ เดี๋ยวมันต้องขึ้นไปอีกเหรอ หรือว่าพรุ่งนี้ที่จะมีร้านมาเปิดใหม่ Carpenter Shop Layout เมืองก็ประมาณนี้เนาะ1มี3ชั้น ชั้นที่4จะเป็นป่า ผมพยายามที่จะ นี่อยากคุยกับเธอทุกวันทุกวัน สวัสดีครับ ลอล่า เฮ้ยฟังนี่หน่อย ขั้นแปลว่าผิดอ๋อหน้าใหม่ไม่เคยเห็นหน้า คารินา เอนชันเตคารินาสไตลิสอ๋อเขาเป็นสไตลิสต์นี่ไงนี่ฉันเพิ่งย้ายมาที่เมืองนี้นะก็น่าสนุกดี เป็นแฟชั่น เราจะได้มีโอกาสเปลี่ยนเสื้อผ้ากับเขาแล้วฮะอ๋อมีลิฟต์ด้วย มีห้องของเบธ อ๋ออย่างนี้เลยห้องของเบธ ห้องของคาริน่า โอ้เข้าไปได้เลยอย่างนี้เลย เราดีนะเนี่ยเราสามารถเข้าไปในห้องของใครก็ได้นะครับ ยังไม่เคยขึ้นมาชั้น2ของโรงแรมเลยนะ ถ้าไม่ล็อกมุมกล้องหรือว่าถ้าให้เป็นมุมกล้องอย่างนี้ก็คงจะดีกว่านะครับ ไอ้หนู เห็นว่าอยากได้ปลาใช่ไหม นั่งด้วยคุยด้วยไม่ได้หรอ ว้าว อาหารไก่นะครับอาหารไก่อยู่ทางนี้เอ้าป้าปิดร้านแล้ว ไก่ผมจะไม่ตายก่อนนะฮะ ปิดหมด แสดงว่าวันนี้ปิดหมดเลยใช่ไหม8 โมงถึง6 โมงวันปิดวันอังคารวันนี้วัน ใช่วันนี้วันอังคารปิดทั้งวัน รับกรรมไปนะครับน้องไก่ แล้วไปขุดไปเหมืองดีกว่าครับเพราะว่า อยากได้สปริงเกอร์แล้ว ผมปลูกเยอะอยู่นะ เพื่อกว่าจะ รดน้ำเสร็จในแต่ละวันนี่ก็เที่ยงเลยนะครับ เอาคือทุบที่เดิม ชาร์จ พลังขึ้นเตาทำให้เขาไม่เหรอ เท่จัด <laughs> วิชาจากสำนักเซียนเต่านะครับ เอาเม ฮะ <laughs> หมด โอเคหมดไปประดับบ้านกันหน่อย ได้เลย เฮ้ยดูดีขึ้น ไปเหมืองกันเถอะฮะเดี๋ยวก่อนอื่นเราก็ ทำอาหารตุนไปเลย สลัดผักนะครับ เย่ สลัดผัก ไอ้สลัดผัก ดูเหมือนจะมีน้ำเสียงดูเหมือนจะมีน้ำเสียงมาด้วยนะ ไอ้สลัดผัก ไอ้ไข่ดาวอย่างเงี้ยเหรอ ด่ากันด้วยชื่อเมนูอาหารก็น่ารักดี โอเค ได้น้ำผัก บางทีมันจะโผล่มาทำให้เราเสียจังหวะด้วยนะครับ ไอ้ตุ่นเนี่ย น่ะ เล่นได้2วันเองก็1ชั่วโมงซะละ เฉลี่ย ผมเล่นได้ครั้งละประมาณ2ชั่วโมงนะครับ ก็4วันนะฮะ 4 กว่าจะถึง1 กว่าจะถึงเดือนที่2นะคิด นี่ ของคุ้มมันต้องตีไอ้นี่ ดูเพลินๆไปฮะ แล้วก็ยังไงก็มีย้อนหลังนะฮะ ยิ่งเล่นยาวเท่าไหร่ต้องยิ่งรับกรรมไปตัดย้อนหลัง <laughs> ยิ่งยาวยิ่งยาก เดี๋ยวพยายามจะตัดให้มันกระชับไปเรื่อยๆนะ ใจจริงอยากตัดให้มันสั้นเหลือแค่ 20-30 นาทีนี่ก็ถือว่าเยอะไปแล้วนะ ควรจะตัดเหลือแค่วันละ5นาทีเงี้ยเนาะ 10 วัน เอ้ยไม่ใช่ 4 วันวันละ5นาที ก็จะเป็น 20 นาทีพอดี ยิ่งดูยากนะ ตัดยับเลยคราวนี้ มีชั้นลงไปอีก ลงเหมืองนี่สำคัญในการคราฟของนะ จำเป็นจริงๆถ้าไม่ลงเนี่ย อ๋อ ปูนเหรอฮะ เอาโคลนมาทำปูน มอต้าแปลว่าปูนไหม เพิ่งรู้นี่แหละ ของดี 2 3 ใช่ฮะ ตุนฮะ บางทีน้องจะโผล่มาทำให้เราเสียจังหวะได้นะ เสียดายที่ถ่ายรูปตุ่นไปบริจาคไม่ได้นะครับ อยากได้รูปปั้นตุ่นอะ Achievement up อีกแล้ว เที่ยงคืนแล้วนะ อีกสักหน่อยนะ กินแล้วกัน อ๋อ อิ่มอยู่กินไม่ได้ พระเจ้า หมด อันนี้พอ อันนี้ได้แล้วพอ ได้แล้วพอ โอ้ จะตายแล้ว เออนะ ไปแค่นี้พอแล้วไอ้หนุ่ม อ๋อ สามารถทำในนี้ได้เลยเนาะ 4 ชั่วโมงได้1อัน จะทำเพิ่มดีกว่าครับ เย่ เสียดายมันวางตรงนี้ไม่ได้นะครับ น่าจะวางได้ให้หมดเนาะ เฮ้ยไม่ทันนอนไม่ทันนอนไม่ทันนอนไม่ทัน นอนไม่ทัน ไปนอนพ่อหนุ่ม <laughs> ชมรมคนนอนไม่ทัน ได้มา600ครับวันนี้ อีกแล้วหรือนอนไม่ทันอีกแล้ว ไม่น่าไปวางคบเพลิงไว้เลย